สวัสดีครับ โอ้ จะเป่าคาถามหารวยดลหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้า เปร ทั้งที่อยู่โรงงาน โอ้ จะเสกคาถาลงหน้าทองให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้าน อย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้าน ทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผม บุญเกื้อหนุนนำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้ เบื่อเรา โอ้ มัวเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมนี่รักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ฟังผลงานเพลงช้าๆก่อนแล้วกันนะครับกับผมน้องแน็กนะครับ โอ้ มัวเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมนี่รักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา
และนี่คือคาถามหานิยมครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณเสียงปรบมือที่มอบให้ด้วยนะครับ ผม แน็กนะครับ ดาวรุ่งลูกทุ่งปัญญาไทยครับ มาฟังผลงานเพลงต่อไปเลยละกันนะครับ กับผลงานเพลงชิมิครับ
มาพบกับสามสาวครับ เป็นคู่แข่งของสามสาวบลูเบอรี่
จากน้องตังเมนะครับ น้องแตนและน้องโอ๊ตนะครับ
ลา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  เราอยู่กันที่ วิริยะประกันภัยครับฟรีคอนเสิร์ตณ ด่านขุนทด โดยคุณแน่งน้อยพลสูงเนินตัวแทนประกันวินาศภัยบริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดครับ
ที่เธอต้องเข้ามาทักเพราะฉันน่ารักชิมิชิมิและที่เข้ามาใกล้ๆเธอคิดอะไรชิมิชิมิมานั่งละหล่อในใจฉันแทบละลายดูดิดูดิมันเขินนะเธอมันเขินนะเธองุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งทำเป็นมาแวะมาเวียนทำเนียนมานั่งมองตาเข้าใจเรื่องอะไรคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ถ้าชอบก็ลองบอกมาเพื่อว่าฉันจะถูกใจให้ไวให้ไวจะเก็บไว้พิจารณา ทำเป็นถามอยู่กิโลอยากได้เบอร์โทรชิมิชิมิแล้วถามว่าเรียนกี่โมงอยากจะไปส่งชิมิชิมิบอกเธอว่าไม่เป็นไรแต่ว่าในใจได้สิได้สิต้นเหตุทั้งหมดต้นเหตุทั้งหมดเป็นเพราะความสวยชิมิเป็นมาแวะมาเวียนทำเนียนมานั่งมองตาของใจเรื่องไรคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ถ้าชอบก็ลองบอกมาเพื่อว่าฉันจะถูกใจให้ไวให้ไวจะเก็บไว้พิจารณา ลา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 อะลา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  อะชะฮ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 ะ ที่เธอโทรมาทุกวันกะเคมใจฉันชิมิชิมิ message ว่ารักคิดถึงกะทำฉันอึ้งชิมิชิมิเธอชวนฉันไปดูหนังอยากบอกดังๆไปดิไปดิแต่รอไปก่อนแต่รอไปก่อนก็ฉันมีแฟนแล้วนี่ ใจเรื่องไรคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ถ้าชอบก็ลองบอกมาหรือว่าฉันจะถูกใจให้ไวให้ไวจะเก็บไว้พิจารณา ทำเป็นถามหลักกิโลอยากได้เบอร์โทรชิมิชิมิแล้วถามว่าเรียนกี่โมงอยากจะไปส่งชิมิชิมิบอกเธอว่าไม่เป็นไรแต่ ว่าในใจได้สิได้สิต้นเหตุทั้งหมดต้นเหตุทั้งหมดเป็นเพราะความสวยใช่ไหม ทำเนียนมานั่งมองตาของใจเรื่องไรคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ถ้าชอบก็ลองบอกมาเพื่อว่าฉันจะถูกใจให้ไวให้ไวจะเก็บไปพิจารณา ทำเป็นมาแวะมาเวียนทำเนียนมานั่งมองตาของใจเรื่องไรคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ถ้าชอบก็ลองบอกมาเพื่อว่าฉันจะถูกใจให้ไวให้ไวจะเก็บไปพิจารณา ขอเสียงคนน่ารักหน่อยได้ไหมจ๊ะ โอ้ย ไม่มีเลย ไม่มีเลย แต่ก็รู้ตัวเอง ขอบคุณค่ะ พบกับผลงานเพลงต่อไปนะคะกับโปรดติดตามตอนต่อไป ยัง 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 ถ้าจะเอาอะ ถ้าอยากได้ อะ
ยังไม่หมดนะครับ ยังนับว่าทั้งหมดเท่าไร รักที่ผมให้คุณ จะทวีคูณขึ้นอีกมากมายมหาศาลกว่าอะไรทั้งหมด มโหฬารไม่มีวันหายหมด ขอจงโปรด ติดตามตอนต่อไป วันนี้ผมให้เบอร์โทรพรุ่งนี้โอ้โหผมจะให้หัวใจ
ถ้าอยากได้
มะรืนผมจะให้ทั้งตัวแน่ๆชัวร์ๆไม่เป็นอื่นไป
ถ้าอยากได้
พรุ่งนี้ของวันมะรืนผมยังมีอย่างอื่นไว้ให้คุณเซอร์ไพรส์ ยังไม่หมดนะครับ ยังนับว่าทั้งหมดเท่าไร รักที่ผมให้คุณนะ จะทวีคูณขึ้นอีกมากมายมหาศาลกว่าอะไรทั้งหมด มโหฬารไม่มีวันหายหมด ขอจงโปรด ติดตามตอนต่อไป วันนี้ผมบอกรักคุณผมจะให้ไหลหนุนให้คุณซบสบาย
ถ้าอยากได้
พรุ่งนี้ผมมีอ้อมแขนอุ่นๆแน่นๆโอบคุณให้ชื่นใจ
ถ้าอยากได้
มารืนจะไปอยู่บ้านคุณแทนจะบอกนามสกุลให้คุณเอาไปใช้ ยังไม่หมดนะครับ ยังนับว่าทั้งหมดเท่าไร รักที่ผมให้คุณ จะทวีคูณขึ้ อีกมากมายมหาศาลกว่าอะไรทั้งหมด มโหฬารไม่มีวันหายหมด ขอจงโปรด ติดตามตอนต่อไป
เขาจะเอากระเป๋า limited นาฬิกาฝั่งเพชรเขาจะเอาอ่ะน้ำหอม40 แกลลอนลำอาบกันนอนแล้วเขาจะเอาอ่ะเขาอยากได้อะไรอีกนะ
ว่ามาเลย
อ๋อเอาเกาะส่วนตัวส่วนตัวเดินเล่นให้ทั่วเขาจะเอาอ่ะเขาจะเอาทุกอย่างทุกสิ่งเขาจะเอาจริงๆเขาจะเอาอ่ะเขาจะเอาอ่ะนะนะนะเขาอยากได้
ยังไม่หมดนะครับ อยากนับว่าทั้งหมดเท่าไร รักที่ผมให้คุณ จะทวีคูณขึ้นอีกมากมายมหาศาลกว่าอะไรทั้งหมด มโหฬารไม่มีวันหายหมด ขอจงโปรด ติดตามตอนต่อไป ขอจงโปรด ติดตามตอนต่อไป
เขาอยากได้อ่ะให้เขานะ นะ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 
ยัง เอาพอก่อนดีไหมเนี่ย ให้ยัง
อยากได้ อ่ะ
ยัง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  ขอบคุณครับโอ้โหอาภาพร อาภรหัวหลุดเลยครับ
ยังไม่หมดนะครับไปสนุกกันต่อเลยกับ
มาสนุกกันต่อเลยแล้วกันนะครับ กับพารักกับน้องดิวนะครับ นักร้องสาวสวยของทีมงานเรานะครับ
เดียวได้ของใจหรือเปล่าพี่ไอ้ฉันก็แค่นี้ดูสิแค่ผู้หญิงร่างกายก็อ่อนแอ แต่ใจสิแน่จริง อย่ายิ้มและทำนิ่งแน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา เจอเราเป็นต้องแซว ว่าแจ๋วน่าลุ้นจริงหรือคะท่านคนกลัวคุณจะค้างเอง น้องก็บอกเลยว่าสวยสิแน่จริง อย่ายิ้มและทำนิ่งแน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา ไม่เคยเกรงไม่เคยกลัวตัวต่อตัวอย่ามัวชักช้า ซื้อปืนไว้ ใจต้องเด็ดถ้ามัวแต่อ่านกลเม็ด เสร็จคนอื่นเขานะ คอยมองจ้องกันนะเดี๋ยวฉันรู้ว่ารักถ้ารักก็บอกรักไม่รักก็บอกเองอย่าดูที่จ้องฉันนะที่นั้นทำเป็นหยิ่งอย่ายิ้มและทำนิ่งแน่จริงนะมารักกันมา มารักกันมา เอามาเอามาเอามา ไม่เคยเกรงไม่เคยกลัวตัวต่อตัวอย่ามัวชักช้า ถือปืนไว้ใจต้องเด็ดถ้ามัวแต่อ่านกลเม็ด เสร็จคนอื่นเขานะ อย่าคอยมองจ้องกันนะเดี๋ยวฉันรู้ว่ารักถ้ารักก็บอกรักไม่รักก็บอกเองแต่ดูที่จ้องฉันนะที่นั้นทำเป็นหยิ่งอย่ายิ้มและทำนิ่งแน่จริงนะมารักกันมา อย่ามารักกันมา เอามาเอามาเอามา ขอบคุณค่ะ มาฟังกันต่อแล้วกันนะคะกับละอ่อน
ต่อเพลงนี้เหรอ
ใช่ ใครว่าน้องละอ่อน มาคุยกันก่อนละอ่อนแบบไหน ช่วยเคลียร์ให้ขาดไม่งั้นค่ะ ละอ่อนตรงไหนช่วยอธิบายบอกที หน้าตาคิดดูอินโนเซนต์เลยพูดหยอกบอกเล่นประเดี๋ยวก็เป็นคดี ตีความความหมายคำนี้ เคลียร์ให้ดีต้องมีปัญหา ละอ่อนตรงไหนละอ่อนที่ตรงใบหน้าหรือหมายความว่าฉันนั้นเป็นยาอ่อนละอ่อนตรงไหนหน้าอ่อนกว่าไว้หรือว่าเธอเข้าใจว่าฉันนั้นเป็นไก่อ่อน วางแผนรวบรัดตัดตอนบอกให้รู้ไว้ก่อนว่าเธอยังอ่อนเกินไป ใครว่าน้องละอ่อน ถ้าเป็นหน้า อ่อนแน่นอนโดนใจหน้าอ่อนเกินตัวแต่ใจไม่เคยกลัวใครละอ่อนแบบไหนเปิดใจพูดมา อ้าวชา ใครว่าน้องละอ่อน มาคุยกันก่อนละอ่อนแบบไหน ช่วยเคลียร์ให้ขาดไม่งั้นขัดใจ ละอ่อนตรงไหนช่วยอธิบายบอกที หน้าตาคิกคุดู innocent เลยพูดหยอกบอกเล่นประเดี๋ยวก็เป็นคดีไม่รีบตีความความหมายทันที ไม่เคลียร์ให้ดีต้องมีปัญหา ละอ่อนตรงไหนละอ่อนที่ตรงใบหน้าเรื่องละมาใครว่าฉันนั้นเป็นยาอ่อนละอ่อนตรงไหนหน้าอ่อนกว่าไว้หรือว่าเธอเข้าใจว่าฉันนั้นเป็นไก่อ่อน วางแผนรวบรัดตัดตอนบอกให้รู้ไว้ก่อนว่าเธอยังอ่อนเกินไป ใครว่าน้องละอ่อน ถ้าเป็นหน้าอ่อนแน่นอนโดนใจหน้าอ่อนเกินตัวแต่ใจไม่เคยกลัวใครละอ่อนแบบไหนเปิดใจพูดมา ค่ะใครประมือขอให้ถูกหวยงวดนี้เลยค่ะ ค่ะคนดูที่นี่ก็น่ารักทุกคนนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับผลงานเพลงละอ่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาพบกับสามสาวบลูเบอรี่ซึ่งเป็นตัวจริงเสียงจริงนะคะ เขาจะมาในงานเพลงที่มีชื่อว่าชิมิลองดูค่ะว่าจะสวยเลิศชัดโสดกันขนาดไหนก็ลองชมกันดูนะคะ ประมือหน่อยค่ะ
ที่เธอลงเข้ามาทักเพราะฉันน่ารักใช่มีใช่มีและที่เข้ามาใกล้ๆเพราะคิดอะไรใช่มีใช่มี
ออกจากบ้านนี้ไปซะ พี่หญิงแพรคะ เลือดอะไรคะเลือดอะไรคะเลือดอะไรคะสงสัยจะมีปัญหากับโพรงจมูก
มันนั่งหล่อๆด้วยใจฉันแทบละลายดูดีดูดี มันเขินนะเธอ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 งุ้งงิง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 เป็นมาแวะมาเวียนทำเวียนมานั่งมองตาของใจเรื่องอะไรคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ถ้าชอบก็ลองบอกมาเผื่อว่าฉันจะถูกใจให้ไวไวจะเก็บไปพิจารณา ทำเป็นถามหนักกี่โลอยากได้เบอร์โทรชิมิชิมิแล้วถามว่าเรียนกี่โมงอยากจะไปส่งชิมิชิมิบอกเธอว่าไม่เป็นไรแต่ว่าในใจได้สิได้สิ ต้นเหตุทั้งหมดต้นเหตุทั้งหมดเป็นเพราะความสวยชิมิมาแวะมาเวียนทำเวียนมานั่งมองตาของใจเรื่องอะไรคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ถ้าชอบก็ลองบอกมาเผื่อว่าฉันจะถูกใจให้ไวไวจะเก็บไปพิจารณา ลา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  ลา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  เธอโทรมาทุกวันกะเคลมใจฉันชิมีชิมี เมเสจว่ารักคิดถึงกะทำฉันจึ้งชิมีชิมีโทรชวนฉันไปดูหนังอยากบอกดังๆไปดิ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 
พี่ชายเพชรคะพรุ่งนี้หญิงนุชว่างเราไปดูหนังกันไหมคะ
หนังผีอ่ะ
หนังผีค่ะ
ทำไมไม่ดูกระจกอ่ะหญิงนุช
แต่รอไปก่อนแต่รอไปก่อนก็ฉันมีแฟนแล้วนี่เป็นมาแวะมาเวียนทำเวียนมานั่งมองตาของใจเรื่องไรคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่
รักรักรักถ้าอยากมีรักแบบใหม่ ต้องไวไวไวแล้วไม่ต้องกลัวใบสั่ง รักแบบซิ่งต้องวิ่งให้เร็วเสียงดัง วิ่งแสงปังปังให้เหมือนเรานั่งรถซิ่ง
โต้งรถเป็นไรอ่ะ โอ้โห ไม่เหลือสภาพดีเลย เจ็บตรงไหนอะเปล่าวะโอ้ยสงสัยแขนจะหัก
อ้าวคุณชายมาได้ไง อิสริยาจะไม่ยอมให้เธอแย่งคุณชายไปจากฉันได้หรอก
ฉันไม่เคยคิดเลยนะว่าผู้ดีอย่างคุณจะมีกิริยาเช่นนี้
มีปัญหาอะไรให้ช่วยไหมคะ ทำประกันภัยกับวิริยะประกันภัยไว้แล้วครับ ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เพียงคุณทำประกันกับวิริยะประกันภัย ก็อุ่นใจหายห่วง ความเป็นธรรมคือนโยบาย
โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับ โก๊ะตี๋มาด้วยเหรอเนี่ย